เป๊กอะ
หาเสี่ยเลี้ยง
มีเฮ้ยเอาจริงไหมอยากได้iPhone 17ป่ะโอ้พี่โอ้ยโอนเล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 ย
มันจะมีช็อตไหนที่ฮาที่สุด
มันจะมีช็อตไหนที่พูดได้บ้างถามอย่างนี้ดีกว่ากลัวอะไรไม่กลัวกลัวไม่เห็น
เออถ้าแม่เห็นแม่จะว่าพี่วะเนี่ยตายแล้วคุณแม่คุณแม่ผมต้องขอโทษก่อนนะคุณแม่จริงๆมันเป็นคอนเทนต์เฉยๆครับคุณแม่
น้องเนย
ได้ค่ะ
น้องเนยน้องเนยน้องแยมอายุเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ย
อันนี้ 21 แล้วค่ะ
เออนี่ชื่อไม่เหมือนชื่อหนูก็เหมือนกันแล้วเนี่ย
21 ค่ะหนู 20
20 21ไล่เลี่ยกันปีเดียว
แป๊บนึงตั้งท่าก่อนเดี๋ยวจะดังละ
อะไรนะ
เดี๋ยวจะดังแล้วเดี๋ยวเขาตั้งท่าก่อน
เอ้ยเอาท่าไหนท่าไหนท่าไหนอะ
ก็ท่านี้แหละค่ะ
อ๋อโอเค <laughs> จะเอาอะไรเอาอะจะเอาช่องพี่เหรอ
เอา
เฮ้ยถ้าเอาให้นี่จะติดตามพี่ไหมเนี่ยพี่ทำคอนเทนต์แบบว่ามันจะแบบ18บวกนิดนึงนะ
ได้หนูติดตามได้ไม่เป็นไร
เฮ้ยจริงปะเนี่ยใส่แว่นน่ารักจังนี่มีคนเม้นเออน้องแยมใส่แว่นน้องแยมไม่น่ารักอย่างเดียวน่ากินด้วย
อุ๊ย
<laughs> คุณเล่นหยอกหยอกหยอก
พี่ทำคอนเทนต์อะไรคะเนี่ย
หืม
พี่จะเอาหนูไปลงหรือเปล่า
อยากให้พี่ตัดลงวะล่ะจริงพี่ไอ้ได้ปะเนี่ย
เอาสิ อ่ะได้
เฮ้ยถ้าตัดลงปุ๊บแล้วแบบถ้าคลิปมันดังขึ้นมาแล้วมีคนทักไปจงไปจีบอะไรอย่างงี้ได้ปะ
ได้หมดอะ
มาเลยค่ะ
เอ้ยสเปคอะ
หาเสี่ยเลี้ยง
มีเฮ้ยเอาจริงไหมอยากได้iPhone 17ป่ะโอ้พี่โอ้ยโอนเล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 ยมา
ดูนี่ดูโทรศัพท์หนูดิ
เอ้ยอันนี้ไอโฟนอะไร
11
11โอ้โหบูเบิกมากกี่ปีแล้ววะเนี่ย
5 ปี4 ปีละ
เอาไอจีได้ยัง
ส่งแล้วค่ะ
อ๋อโอเคโอเค สองอันนี้ใช่ไหม
อุ้ยกลัวตัวเองไม่ตรงปกเลยอะ
เอางี้ก่อนพี่ถามก่อนสเปคที่เราแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายที่ชอบประมาณไหน
ชอบผู้ชายยิ้มหวาน
<laughs> ยิ้มหวาน
ผิวแทนตัวสูงไม่เจ้าชู้
พี่โอ้โหพี่หมดสิทธิ์เลยวะ <laughs> ไม่เจ้าชู้
ไม่เจ้าชู้ขอรักแฟนคนเดียวก็พร้อม
แล้วอายุต้องมากกว่าเราหรือว่าน้อยกว่าเรา
ได้หมดเลยส่วนใหญ่ก็ชอบคนมากอายุมากกว่า
อ๋อ40ได้ปะ
ได้นะไม่ติด
อ๋อได้เหรอโอเค
หยอก
อ๋อประมาณไม่เกิน30
หยอก ไม่เกิน30อ่ะ
ก็ห่างประมาณ10 ปีประมาณนี้กำลังดีใช่ไหม
กำลังดีเลี้ยงเราได้
เออโอเคแล้วน้องแยมล่ะสเปคน้องแยมล่ะ
หนุ่มตีหุ่นหมีหน้ากอด
เตะอะไรหุ่นอะไรนะหุ่น
หุ่นหมีหุ่นหมีค่ะ
หุ่นหมีหน้ากอดอ๋อ ชอบหุ่นหมีหมีประมาณเท่าไหร่หนักประมาณเท่าไหร่ไม่เกิน
ไม่ได้ดูน้ำหนักอ่ะดูที่เอาที่มันแบบสมส่วนอะ
อ่าก็แบบว่าหุ่นหมีกำลังดีอะไรอย่างเงี้ยอายุล่ะ
ใช่
อายุ
ชอบคนแก่กว่าค่ะ
แก่กว่าเฮ้ยทำไมพี่ขอเหตุผลทำไมต้องชอบคนแก่กว่าคนอายุน้อยกว่ามันไม่ดีตรงไหน
ไม่รู้ว่าหนูรู้สึกว่าตัวหนูเองก็ปัญญาอ่อนมากพอแล้ว
อ๋อถ้าเอารุ่น
อยากมีคนคุมได้ค่ะ
อ๋อ
พี่ชื่ออะไรคะเนี่ย
พี่พี่ชื่อเพชรพี่ฝากติดตามช่องด้วย
อันเนี้ย เนี่ย
ไหนเนี่ยติดตามช่อง
หนูแจกไอจีไปแล้วเดี๋ยวพี่แจกช่องพี่ได้หรือยัง
นี่ไง Adpetch
ADTCS
เจอยัง
อ๋อนี่ไงกำลังไลฟ์อยู่
ไหนเจอยังเจอเอ้ยคนดูน้อยคนดูน้อย
อุ้ย ไม่น้อยนะ
เอ้ยพี่ฝากกดติดตามด้วยอ่ะตรงๆมาเมื่อกี้ปลอมเมื่อกี้ปลอม
เมื่อกี้บอก
ชื่ออะไรไม่ชื่อเนยชื่ออะไร
หนูชื่อไอซ์นะคะสวัสดีค่ะทุกคน
เออน้องไอซ์น้องไอซ์กับน้องแยมแยมนี่ชื่อ
ไม่ใช่แยมค่ะหนูให้ทายอ่ะ
อ้าวโอ้ตายแล้วสองโดนสองคนนี้อ่ะโอ้โห
หนูให้ทาย
โกหกชื่อแบบ
ชื่อต้นกล้าค่ะ
น้องต้นกล้าโอเคน้องต้นกล้ากับน้องอะไรนะ
ใช่ น้องไอซ์
ไอซ์ไอซ์กับต้นกล้าถ้ามีคนแบบว่าเนี่ยเราแจก IG ไปแล้วมีคนทักไปจงไปจีบอะไรอย่างเงี้ยแล้วตรงตามสเปคเราอะไรอย่างเงี้ยได้ปะ
ให้หมดใจให้หมดใจ
แหมโอเคเอาพี่เดี๋ยวพี่มี topic ให้ก็แล้วกัน
มันต้องมี topic ไม่งั้นพวกหนู ต้องมี topic ดิพี่อยากให้พวกหนูเล่าเรื่องอะไร
เอาพี่เดี๋ยวพี่มี topic ให้ก็แล้วกันโดนเปิดซิงครั้งแรก
มันต้องมี topic ไม่งั้นพวกหนู
<laughs> พี่มี topic แล้ว
ถ้าแม่เห็นขึ้นมาทำไงเนี่ย
ตอนอายุเท่าไหร่โดนเปิดซิงครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
ครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรกเมื่อไหร่
อายุ17
อายุ17เอ้ยเหตุการณ์มันเป็นยังไงครั้งแรกตอนนั้น <laughs> อะไรน้องน้องน้องโห
กูเจอของจริงแล้วกูไปไม่เป็น
น้องต้นกล้ามองหน้าพี่แล้วก็หันหน้าหนีเมื่อกี้
หืม
แล้ว
ไม่เลย
น้องต้นกล้า
หนูเท่าน้องอายุเท่ากันไม่ใช่อายุเท่ากันหมายถึงว่าเจอตอนอายุเท่ากัน
ครั้งแรก ตอน17มันเป็นยังไงครั้งแรกมันแบบมันตื่นเต้นปะ
เสียว
เสียวอะ ครั้งแรกมันก็ต้องเสียวเนาะ นานไหมครั้งแรกนานไหม
ไม่นะ
ไม่นานไม่นานเท่าไหร่
แต่ทำดีที่สุดในชีวิตอะ
ดีที่สุดอ๋อ
ไม่มีใครเทียบติดอะ
เป็นครั้งแรกที่แบบว่าชื่นชอบเลยตั้งแต่ติดใจตั้งแต่ครั้งแรกเลยอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ถูก
เออโอเคโอเค
ชอบอะ
ฮะชอบอะไร
ชอบพี่อะ
เอา เฮ้ยแต่
พูดตรงโดนใจ
เออแล้วน้องต้นกล้าล่ะครั้งแรกนี่คือประทับใจเลยไหมหรือว่ายังไง
ค่ะ ก็ประทับใจนะพูดถึงอ่ะ
มันคืออะไรอะไรอันนี้อะไรน้องไอซ์
ไม่ต้อง แต่หนูจะแคปในโทรศัพท์
อ๋อ โอเคโอเคโอเคได้ติดตามพี่ยังติดตามพี่ยัง
ติดตามแล้วค่ะ
ติดตามแล้วค่ะแต่ follower พี่เยอะนะ follower พี่เกือบล้านอ่ะ
เฮ้ยอันนี้มันช่องรองมันมีช่องหลักอีก
โอ้โหหลายช่องทางซะด้ว
เออ ใช่พี่ต้องทำไว้หลายช่องทางเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวมันปิวปุ๊บแล้วมันก็หายไปเลย
ย
<laughs> พี่ทำ18บวกไงเออ
อ๋อ
ไอยพี่ฝากติดตาม ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ด้วยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ทั้งสองคนเลยเผื่อพี่ตัดคลิปนี้ไปลงให้อะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีช็อตไหนที่ฮาที่สุด
ฮะ
มันจะมีช็อตไหนที่พูดได้บ้างถามอย่างนี้ดีกว่า
ก็ช็อตครั้งแรกนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวเอายำใส่กันเลยโอเคป่ะ
ก็อะไรไม่กลัวกลัวไม่เห็น
เออถ้าแม่เห็นแม่จะว่าพี่วะเนี่ยมาถามอะไรลูกสาวแม่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ว่า ไม่ว่าไม่
แม่เล่นโซเชียลอะไรอย่างงี้ไหม
เล่นนะ
เล่นค่ะ
เล่นอะไรเป็นหลักอะ
เฟซ
เล่นเฟซด้วยแล้วคุณแม่ผมต้องขอโทษก่อนนะคุณแม่จริงๆมันเป็นคอนเทนต์เฉยๆครับคุณแม่เนี่ยน้องไอซ์กับน้องต้นกล้าเขาแบบพูดมาแบบเขา ร่วมรายการเฉยๆเขาไม่ใช่เรื่องจริงหรอกเนาะใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่เรื่องจริง
เอ ออันนี้แก้ตัวไว้ก่อนเผื่อแม่มาเห็นคลิปนี้ <laughs> หรือว่าแม่ฟังอยู่นะตอนนี้
ฝากไอจี imcoolice.x นะคะฝาก
ครับ
IG อย่างเดียวพอ
แล้วก็ฝากIG
โอเค
เหมือนกันค่ะ _tonkla.kk ค่ะแล้วก็ TikTok ต้นกล้าที่เป็นผู้หญิง
โอเคได้เลยสามารถติดตามทั้งสองช่องทางได้นะฮะน้องต้นกล้ากับน้องไอซ์นะครับโอเคพี่ไปแล้ว
บ๊าย
โอเคค่ะบ๊าย
บ๊ายบายครับบ๊าย
บาย
บาย
บายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ